เออได้ขอวางของ
อันนี้เราจะไปดูปลาเวียน
แกต้องขอวางของก่อนนะ
ในกระชัง การการการ
ฉันกลัวตกมากเลยกระเป๋า
<laughs> แล้วฉันต้องถ่ายวิดีโอด้วย
จะไปไปแบบนี้
การถือมือถือฉันไป
เออ มาของทุกอย่างนี้ไง
การ การแกเดินไปก่อน การโอเคฉันจะเดินโอ้ my god
เดินไปก่อน แกชิบหายแล้วเดิน
<laughs> ตื่นเต้นการเบาๆดิ
เนาะ
อันนี้คือเลี้ยงในกระชัง
มันตัวเล็กไงเลยพี่เลยใช้กระชัง
ตัวเล็กเลยใช้กระทะเลยใช้กระชังนะคะ
อ่าไหนมันไม่เห็นมีเลย
อนุบาลแต่เล็ก
เฮ้ยเห็นเมื่อกี้ฉันเห็นตัวเล็กมากอะ
ๆไม่ไม่มันจะ
จริงเหรอ
เล็กแบบเล็กมาก
วิ่งวิ่งวนอยู่มัน มองเห็นไหม
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบใช้กระชังเพราะว่าตัวเล็กมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขึ้นอยู่เนี่ย
อืมไม่เห็นสักตัวเลย ตาฉันไม่ดีเหรอแก
อืมฉันเห็นแต่แมลงปอ
ที่ใส่กระชังละห้าร้อย
กระชังละห้าร้อยตัวเหรอคะ เลี้ยงใส่กระชังนี่ห้าร้อยตัวนะคะ
อ๋อพี่เขาให้อาหารแล้ว เลยไม่ขึ้น
อืม
นี่ภาพรวมภาพรวม
เนี่ยเห็นไหมที่เป็นดำ
แล้วไงอาหาร
อ๋อ
เห็นไหมที่เป็น
อัน
ดำๆเวลามันขึ้นเป็นฝูงเลยดำๆนะ
อืม
อ๋อเขาเรียกเป็น
อันนั้นคืออาหาร
นั่นแหละ
ก็ปลอดภัยไม่ตกแน่
ให้อาหารปลา
อ่า ไงที่มันขึ้นเป็นฝูงเลยนะ
อ๋อเต็ม
อืม นี่ก็อาหารปลา
อ๋อ
เออพี่เขาให้แล้วมันไม่ได้ขึ้นปกติเวลามันขึ้นมันไม่ขึ้น ที่เป็นฝูงดำๆมันก็คือปลาเวียน
อืม
อ๋อ ก็คือเรื่องในกระชัง
อันนี้เราก็ เลี้ยงไว้พอดีพี่ทดลองปีแรกว่าในกระชังมันโตดีกว่าพอดีปีแรกมันมันได้ลูกปลาไม่เยอะ
อืม
เราก็เลยทดลองในบ่อซีเมนต์กับในกระชัง
อ๋อ
พอดีเราเปรียบเทียบเออในกระชังกับบ่อซีเมนต์กระชังมันดีกว่าเราก็เลยปีที่แล้วมันได้เยอะพี่ก็เลยทำ
อืม
ลงกระชังเยอะหน่อย
อืม
อ๋อ
ทีนี้มันได้เยอะมาหน่อยเราก็เลย ทดลองในบ่อดินด้วยปกติจะไม่มีในบ่อดินเพิ่งมีปีนี้ปีแรกแหละทีนี้ในบ่อดินก็โตดีเราก็เลยเอาลงบ่อดินด้วย
อืม อ
อื
ื
ม
ม
เนี่ยมันก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยว่าอันไหนที่มันมันเหมาะกับเขา